มาว่ากันถึงราล์ฟ รังนิกนะครับคือเอาเข้าจริงเนี่ยชื่อของราล์ฟ รังนิกเนี่ยมันแทบจะมลายหายไปจากสารบบไปแล้ว หลังที่เขาหันหลังให้กับกระทิงเปลี่ยวนะครับนั่นก็คือแอร์เบ ไลป์ซิกไปเมื่อปี 2019 การไปทำงานในลักษณะการบริหารจัดการคือแนวทางที่เหมือนกับตัวเขาเนี่ยถนัดครับ แล้วเขาก็แทบจะหายมลายไปแล้วสมัยนี้คนเราลืมง่ายอยู่แล้ว แล้ว 2 ปีในช่วงของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 เนี่ยมันก็เลย ทำให้เขายิ่งหายไปเร็ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รับฉายา มากมาย ยิ่งตอนนี้เนี่ยโหยิ่งประดามีเลย หลายคนเมื่อก่อนเรา คุ้นกับคำว่าข่าวโคมลอยใช่ไหมตอนนี้ข่าวเคลมลอยเต็มไปหมดเลยเคลมว่านู่นนั่นนี่เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง รับประทานข่าวกันอย่าง เลือกหน่อยนะครับ รับประทานข่าวกันอย่างเลือกหน่อย อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเพจนู้นเพจนี้เขียนโน่นนั่นนี่นะครับ อ่านไว้แล้วก็เอามาประมวลอีกที แล้ว เพจไหนมั่วก็ไม่ต้องไปตาม จบไปเลย อันอะไรบล็อกไปเลยนะครับ แล้วท่านจะค่อยๆ โลกของท่านจะกลับมา blue ocean อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ ว่าจะต้องมาตามผมหรืออะไรไม่รู้แล้วแต่นะครับ อันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของทุกคน ตำแหน่ง <laughs> พูดถึงฉายาของราล์ฟ รังนิกก็คือ Godfather of German coaching ที่เขาเรียก แล้วก็อีกอันนึงคือ The Professor นะครับ เป็นคนที่แหมคิดสูตรอะไรต่างๆน่าสนใจนะครับ ก็คือในเรื่องของ Gegenpressing นะครับ Gegenpressing อย่างที่เรา ทราบกันนะครับว่ามันมาดังมาจากเยอร์เกนคล็อปนี่แหละไอ้คำนี้นะครับ Gegenpressing มาจากคำว่า อังกฤษก็คือ against ครับบวกกับ pressing นั่นเองคือการกดดันคู่แข่ง นั่นก็คือการ counter pressing นั่นเองนะครับสำหรับในกรณีอันนี้ แต่ว่าอันหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือ the professor คนนี้ครับราล์ฟ รังนิกเนี่ยได้ชอบเล่นในสไตล์กองหลังหน้ากระดาน นะครับหน้ากระดานเรียง 4 มากกว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาชื่นชอบกันนะครับ นั่นก็คือกองหลัง 3 คน เขาบอกว่ามันไม่มีความจำเป็น หลังจากที่เยอรมันเนี่ยเริ่มที่จะตกต่ำลงในยุค 2000 เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องใช้หรอกในกองหลัง 3 คน หันมาใช้กองหลัง 4 แล้วกลางเพรสเร็ว ปีกไม่ต้องแนบเข้ามาแล้วก็หน้า 2 คนแล้ววิ่งฉีกออกไป ผมเชื่อว่าหลายคนคงเห็นแผนของรังนิกเนี่ยชัดเจนนะครับที่ ไลป์ซิกเห็นได้ที่ไลป์ซิกค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วทีนี้เขาที่ผ่านมาเขาเคยคุมทีมนู้นทีมนี้ หลายคนก็มองว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการวางรากฐานที่มั่นคง หรือว่าการวางแนวทางของฟุตบอลนี่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจ้องที่จะงาบ รังนิกเข้ามา คือก่อนหน้านี้เคยไปเรียบๆเคียงๆมาทิ้งเมื่อปี 2019 นั่นแหละหนนั้นเนี่ยไม่สำเร็จหนนั้นเนี่ยคาดว่าไปเอามาเพื่อจะมาเป็นเหมือนกับผู้บริหารแบบนี้แหละนะครับ ทีนี้มันก็ ครั้งนี้เอามา 2 เป้าประเด็นที่จะมอบให้ในงานของรังนิก กับ 3 ข้อนะครับ ที่ผมอยากให้แฟนบอลจับตามองนะครับเริ่มจาก 2 เป้าประเด็นแรกก่อน 2 เป้าประเด็นแรกก็คือข้อที่1เนี่ยคุมทีมระยะสั้นด้วยสัญญา 6 เดือน นะอันนี้คือที่แมนยูจะมอบ และ2เนี่ยขึ้นไปทำหน้าที่ที่ปรึกษาครับหรือว่าจะเทคนิคหรืออะไรก็ต่างๆนะครับในอีก 2 ปี สัญญาก็เท่ากับว่า 2 ปี 6 เดือนนะครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเคยตกเป็นเป้าหมายของสมาคมฟุตบอลอังกฤษมาแล้ว เมื่อประมาณสัก 6 ปีนะครับ6 ปีที่แล้วเนี่ยสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ติดต่อไปยังราล์ฟ รังนิกซึ่งตอนนั้นเขาอายุ 58 ตอนนี้ 63 นะฮะเข้ามาเพื่อคุมทีมชาติอังกฤษ หลังจากที่แซม อัลลาไดซ์เนี่ยต้องหลุดจากตำแหน่งผู้จัดการทีม เพราะว่า ถูก เทเลกราฟเนี่ยออกโรงนะฮะมาแฉเรื่องการรับสินบนใต้โต๊ะนะครับเมื่อตอนคุมทีมชาติอังกฤษนัดเดียวสถิติ 100% เลยคือชนะ 1 แล้วก็โดนไล่ออกนะฮะตอนนั้นเขาก็ ทาบทามราล์ฟ รังนิกทาบทามอาร์เซน เวนเกอร์นะฮะที่จะเข้ามาคุมแล้วในช่วงนั้นให้เกเรต เซาเกต ในฐานะของโค้ช U21 เนี่ยรักษาการไว้อย่างชั่วคราวก่อนนะครับรักษาการชั่วคราวก็รอดไปนะสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกแต่งตั้งเซาเกตขึ้นมารังนิกก็เลยยังไม่ได้มาอยู่ที่ อังกฤษนะครับและครั้งนี้มันจ่อมากนะถึงเวลานี้นะครับ3ข้อที่ผมอยากให้แฟนฟุตบอลจับตามองในการมาของราล์ฟ รังนิกในครั้งนี้นะครับก็คือข้อที่1ก็คือเวลาในการทำงานนะครับ ข้อที่1เนี่ยก็คือ6เดือนในการทำงานเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือไม่อันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนที่จะคิด แล้วก็แตกต่างเคาะกันออกมาแตกต่างกันออกไปทั้งในเรื่องของตัวอย่างก่อนหน้านี้คือคนเยอรมันเข้ามาในอังกฤษหลายคนนะครับแต่ว่าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็คือเยอร์เกน คล็อปแล้วก็โทมัส ทูเคิลที่ ชัดเจนสุดๆนะครับคล็อปเนี่ยรอเวลา4ปีกว่าจะประสบความสำเร็จนะฮะ แต่ว่าต้องไม่ลืมเลยครับว่าคล็อปเนี่ยรับงานแบบไม่เต็มซีซั่นเมื่อปี 15-16 แล้วก็เข้าชิง2ถ้วยแต่ว่า ไปดวงแตกแพ้จุดโทษแมนซิตี้ในฟุตบอลลีกครับแล้วก็ ไปแพ้เซบีย่าในนัดชิงยูโรป้านะครับขณะที่อีกคนนึงคือโทมัสทูเคิลเนี่ย อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยรับงานไม่ถึงครึ่งปีเลยด้วยซ้ำนะครับรับงานแป๊บเดียวนะแต่พาทีมเข้าชิง2รายการเหมือนกับคล็อปเลยในปีแรกแต่ว่าครั้งนี้ทูเคิลแพ้ใน FA ครับแพ้เลสเตอร์แต่เข้าชิง UCL ชนะแมนซิตี้ซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาทำไว้ก็ 4-5 ปีเพราะนั้นนี่คือเวลาทำงานในครั้งนี้มันลักษณะคล้ายๆกับเยอร์เกนคล็อปนะฮะแล้วก็ลักษณะคล้ายๆกับทูเคิลก็คือมาทำงานโดยที่ไม่เต็มเวลาไม่เต็มฤดูกาลนะครับ ข้อที่2ก็คือที่นี่โอลด์แทรฟฟอร์ด <laughs> ที่นี่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสโมสร big size ใหญ่บึ้มแบบนี้เนี่ยอยู่ๆใครจะเข้ามาเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันน่าสนใจว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ๆจะให้คนนี้มาสร้างเปลี่ยนระบบมันจะมีคลื่นใต้น้ำไหมจะมีมือที่3 4 5 6 7มาทำให้การทำงานของรังนิกเนี่ยปวดหัวหรือเปล่าข้อสำคัญเนี่ยรังนิกจะต้องเคลียร์กับขาใหญ่หลายต่อหลายคนขออภัยที่ไม่เอ่ยนามและต้องมั่นใจว่าขาของเขาจะไม่โดนขัด นะฮะ คือมันก็คือบริษัทบริษัทหนึ่งแหละเข้าไปแล้วมันมีเจ้าถิ่น <laughs> ทุกที่มีนะฮะผมว่าอย่างน้อยนะเคลียร์คนแรกเลยเคลียร์ป๋ารับรองเดี๋ยวป๋าเปิดทางให้นะฮะสำหรับป๋าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็ข้อที่3ครับที่ฝากไว้ในประเด็นที่ ผมตกผลึกมาแล้วนะครับก็คือในเรื่องของทีมเนี่ย ใหญ่ไปหรือเปล่าสำหรับราล์ฟ รังนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหญ่เกินไปไหมครับ ที่ผ่านมาเขาทำทีมเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ารังนิกเองทำสตุตการ์ดทำฮันโนเวอร์ชาลเก04ฮอฟเฟนไฮม์หรือแม้กระทั่งแอร์เบไลป์ซิก ทุกที่มีเวลาให้กับเขานะครับทุกที่มีเวลาให้เขาเต็มที่เลยแล้วก็แต่ละที่เนี่ยผมมองว่า ไม่ได้มีความกดดันอะไรมากมายสักเท่าไหร่แต่ที่นี่นะครับที่นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในเรื่องของการคาดหวังต่างๆทุกย่างก้าวจะถูกจับตามอง ยิ่งเวลานี้ยิ่งถูกจับตามองเป็นกรณีพิเศษ ฟุตบอลในสมัยปัจจุบันไม่เหมือนเดิมเนื่องจากว่าฟุตบอลนั้นมันกลายเป็นธุรกิจแบบเต็มรูปแบบ อย่างที่เคยบอกครับว่าโลโก้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันใหญ่มากและมันนำไปเมื่อก่อนเนี้ยในยุคก่อนนะเนี่ยมันเดินมาด้วยกันก็คือโลโก้ ธุรกิจและผลงานในสนามแต่ตอนเนี้ยโลโก้กับธุรกิจมันได้เดินนำผลงานในสนามไปเยอะมากนับพูดกันง่ายๆนับตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เสียเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลในซัมเมอร์ปี 2013 นะครับแล้วพอเดวิดมอยส์เข้ามาหลุยส์ฟานฮาวเข้ามา โชเซ่มูรินโญ่เข้ามาแม้กระทั่งลูกหม้ออย่างโอเล่กุน่าโซชาเข้ามา มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปอยู่ ในจุดเดิมได้นั่นก็คือตำแหน่งของแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษยังทำไม่ได้วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าวัดใจกันแบบสุดๆเลยนะครับ ผมถึงได้บอกว่าทั้ง3ข้อเนี่ยที่จับมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเงื่อนไขเวลา2ที่นี่โอลด์แทรฟฟอร์ดและ3เนี่ยสโมสร มันใหญ่เกินไปและก็ถูกคาดหวังเกินไป มากกว่าฝีมือของรังนิกหรือเปล่าแม้ว่าเขาจะถูกยกให้เป็น The Professor หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ถูก ท้าทาย และถูกแรงกดดันในการทำงานมากเท่านี้มาก่อน ผมมองแบบนี้นะครับก็จะต้องพิสูจน์ฝีมือของมนุษย์วัย 63 ปีถามว่ารู้ร้อนรู้หนาวไหมทุกคนมีแหละแต่ 63 ปีผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะน่าสนใจและหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ เคลียร์ทุกอย่างอย่างรวดเร็วถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าการที่ เราได้เห็นว่าลูกศิษย์ตรงๆของเขาเนี่ยอย่างโทมัสทูเคิลซึ่งจะไปขายของอยู่แล้วที่สตุตการ์ดเขาเรียกมาบอกว่าเฮ้ยมา เองมีความสามารถแล้วก็สุดท้ายทูเคิลกลายเป็นเจ้ายุโรปเป็นคนดังโด่งดังสุดๆ ดังกว่าอาจารย์ไปแล้วนะครับขณะเดียวกันเยอร์เกนคล็อปไม่ใช่ศิษย์ ของ ราล์ฟ รังนิกโดยตรงนะครับหลายที่อย่างที่บอกครับข่าวโคมลอยกับข่าวเคลมลอยมันเยอะคล็อปเนี่ยเป็นศิษย์ของวอล์ฟกังแฟรงค์แต่ว่าวิธีการเล่น เกเกนเพรสซิ่ง เนี่ยมันเติบโตขึ้นมาในพร้อมกับยุคที่เยอร์เกนคล็อปเองกำลังขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์นี่คือจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะนำมาฝากกันในวันนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของราล์ฟ รังนิกนะครับซึ่งตอนนี้กินรังนกรออยู่นะครับ